คือเวลาที่เราต้องการได้รับทางรอดหรือทางออกของชีวิตเนี่ยมันมีกระบวนการที่หนึ่ง เราต้องรู้สึก คิดถึงสิ่งนั้นอยู่ตลอดเวลา ปัญหากับทางรอด มันคือเส้นทางเดียวกัน ถ้าคุณสามารถไขบางสิ่งบางอย่างได้ คุณจะเจอทางรอดและทางรุ่ง จริงไหมฮะ แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเราไม่ได้ฝึกฝนจิตเนี่ย เราจะนึกถึงอะไรฮะ ระหว่างปัญหากับทางรอดจะนึกถึงอะไรคนส่วนใหญ่
ปัญหาค่ะ
ปัญหา ตราบใดที่เรายังยังฝักใฝ่อยู่กับปัญหา ครุ่นคิดแล้วก็จิตตกอยู่กับปัญหา ทางรอดจะไม่เกิดขึ้น
อา
นั่นเป็นที่มาในการที่เราต้องพึ่งพาผู้อื่น เพราะเราไม่สามารถที่จะที่จะสวิตช์จุดโฟกัสของจิตได้ นี่ต้องมาฝึก
อืม
คนที่ไม่ฝึกมันจะอยู่กับปัญหาตลอดเวลา จนชีวิตเรากลายเป็นปัญหาทั้งชีวิต แล้วเราก็ใช้คำว่าถึงทางตัน จริงไหม
ใช่
อ่า อันนี้เวลาที่เขาบอกว่าฝึกจิต ฝึกอะไร ไม่เห็นจะเกี่ยวข้องเลยนั่งสมาธิทั้งวัน เพื่อที่จะถอนจุดโฟกัสจากปัญหาไปสู่ทางรอด แต่ประเด็นที่สอง กระบวนการ process ที่จะนำไปสู่การย้ายจุดโฟกัสจากปัญหาไปสู่ทางรอด เขาเรียก process นะว่าความเชื่อ ความเชื่อเกิดขึ้น โดยที่เรายังไม่ต้องทำอะไร ความเชื่อว่าเราจะขายก๋วยเตี๋ยว ขายราดหน้า แล้วก็ขายดีเนี่ย ความเชื่อนี้ต้องเกิดก่อนที่เราจะกระทำ มันเป็นเป็นเรื่องที่มนุษย์จะเชื่อได้ยากจริงไหม
ใช่ค่ะ เพราะมันยังไม่เกิดขึ้น
ใช่ เราก็เลยบอกว่าเราไม่รู้จะทำยังไง จริงๆ เราแกล้งไม่รู้
อืม
เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องทำยังไง ทำก๋วยเตี๋ยวทำเป็น ทำราดหน้าทำเป็น ทำขนมทำเป็น แต่เราที่เรากังวลคือกลัวมันจะขายไม่ดี วิธีการมาฝึกจิตคือให้ฝึกความเชื่อ แล้วเอาความเชื่อนั้นไปกระทำ แต่ความเชื่อนั้นมันจะต้องไปยึดโยงกับอะไรครับ ระหว่างปัญหากับทางรอด ระหว่างกำไรกับขาดทุน ระหว่างอยู่อยู่ได้กับอยู่ไม่ได้ มันต้องไปยึดโยงกับทางรอด มันต้องไปยึดโยงกับทางรุ่งจริงไหม
จริงค่ะ
อ่า อย่างโค้ชตุ๊กตาเมื่อก่อน โพสต์ขายสินค้า โพสต์ขายของเนี่ย ใจนึกถึงจุดที่ขายได้หรือขายไม่ได้
ถ้าในอดีตที่ไม่รู้
อืม
เอ่อ เคล็ดลับเนี่ย ก็จะคิดถึงในช่วงที่ ที่ทำก็จะคิดถึงปัญหา
อือฮึอ่า คิดถึงปัญหาแต่ถ้าจิตที่พัฒนาแล้วเนี่ย
ใช่
มันนึกถึงปัญหาแวบเดียว แล้วก็นึกถึงวิธีการแก้ไขปัญหา
ค่ะ
แต่ถ้าไม่รู้วิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ย คนที่ฝึกจิตมาเขาจะลงมือทำเท่าที่รู้
ค่ะ ใช่
เขาจะอาศัยอะไรกันนี้ เขาจะอาศัยความเชื่อ
อืม
อ่า เขาจะอาศัยความเชื่อในการที่จะ กระทำสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นการฝึกฝนจิตก็คือการฝึกเข้ามา อะไรนะ ฝึกเข้าไปสู่ความเชื่อ ฝึกเข้าไปสู่ความจริง ฝึกเข้าไปสู่กระบวนการที่เรายังไม่ต้องทำอะไรแต่เราสามารถที่จะเชื่อได้เลย
และหลังจากนั้นเนี่ยก็โพสต์ ด้วยความเชื่อว่าเราขายได้
อือฮึ
ซึ่งมัน มันเข้ามาโดยอัตโนมัติจากการที่ฝึกจิตแต่
อือฮึ อือฮึ
ปัญหาหรือความท้าทายยังอยู่ แต่เราไม่ไปโฟกัสมัน
อืม
เราโฟกัสความเชื่อที่เราจะรอด
อืม อืม
ตอนที่เราฝึกฝนอย่างมากพอนะคะ เกิดความเชื่อและศรัทธามากพอว่าเราทำได้อะ โพสต์น้อยกว่าในอดีต
อืม
แต่สินค้ากลับขายได้อย่างต่อเนื่อง
อ่า
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็ต้องมาฝึกเหมือนกันนะครับ แล้วก็มันมี process มีวิธีการในการที่จะฝึก เรียกได้ว่าเป็นขั้นเป็นตอนในการฝึกจิตเพื่อให้เกิดความเชื่อ แล้วก็จิตเนี่ยย้ายไปยึดจากทางรอดหรือทางรุ่งนะครับ
เคล็ดลับปิดคลิปค่ะ ทันทีที่คิดถึงความท้าทาย สับสวิตช์ตัวเอง คิดถึงสิ่งที่เราปรารถนา
อ่า นะครับ มันจะทำได้ดีขึ้นถ้าเราฝึกอย่างต่อเนื่องครับ
ใช่แล้วค่ะ